เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าทุกทุกท่านนะคะในและก็ต่างประเทศค่ะนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคน วันนี้น้องจ๋าขอเอาใจสาวก Navara กันค่ะนะคะ ก็เอามาให้ทั้งพี่คาแล้วก็พี่ Black Edition เลย เอา Black Edition สี่ประตูมาให้ค่ะ มีตัวพี่ Caliber ตัว cab ออโต้มาให้ ชอบแบบไหน กดจิ้มไลค์กดจิ้มลิงก์กดติดตามได้เลยนะคะ อ่าวันนี้คือบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ กับตัวรถสวยๆ และการคัดรถเกรด A ที่เพชรยนต์ น้องจ้าจ๋าพร้อม support พร้อมเสิร์ฟ เอฟ ซี ของน้องจ้าจ๋าทั่วประเทศแล้ววันนี้นะคะ น้องจ้าจ๋าขอเริ่มจากคันแรกเลยนะคะสำหรับตัว cab ก็จะตอบโจทย์นะคะกับพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าใครที่อยากได้เกียร์ออโต้เป็น cab เนาะน้องก็จะขอรีวิวไปคันนี้นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดห้า ตัว V นะคะตัว V เลยหรือว่าตัวท็อปนะคะคันนี้ได้เกียร์ออโต้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลค่ะนะคะได้สีขาวนะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นราคาค่าตัวคันนี้เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและเป็นรถบ้านค่ะท่านผู้ชมนะคะคันนี้รถบ้านนะส่วนพี่ Black Edition สี่ประตูเป็นรถหน่วยงานนะคะมาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกกระจังหน้าเดิมๆนะคะมาพร้อมทะเบียน สี่แปดหกสี่ นะคะคันนี้นะคะลูกค้าบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยถ้าฟรีดาวน์ผ่อนถูกถูกนะผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถมาขับรถขับกลับได้เลยจะจัดไฟแนนซ์ภายในวันหรือว่าจะซื้อสดนะคะเอาไปใช้งานต่อได้เลยพูดถึงเรื่องสรรพคุณ ไม่ใช่ไม่ใช่สรรพคุณพูดถึงเรื่องออปชันนะคะสำหรับสาวก Navara หรือแฟนคลับ Navara เขาจะรู้ดีอยู่แล้วว่า Navara เขาไม่ห่วงออปชันและก็ความทนนะคะทนเนี่ยบอกเลยว่าทนจริงๆและรถที่น้องจ๋ารีวิวทุกคันแล้วมีแต่คันสวยๆนะจ๊ะจ๋าบอกเลยเมื่อเช้าก็ติดจองไปคันหนึ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทางจังหวัดอ่าบุรีรัมย์นะก็ลูกค้าก็จองไปแล้วหนึ่งคันนะแต่วันนี้ก็เอามาให้รีวิวให้ดูอีกแต่ใครดูรีวิวแล้วชอบนะรีบจองเลยค่ะถ้าไม่จองไม่ทันนะจ๊ะจ๋าขอบอกก่อนเลยใครที่ยังไม่มั่นใจในตัวจ๊ะจ๋าหรือว่ายังไม่มั่นใจในแบรนด์เพชรยนต์นะคะก็ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบริษัทภายในก่อนได้นะคะน้องจ๋ายินดี support จะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะให้น้องจ๋าได้ดูแลนะคะโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะรถไม่มีชนหนักนะตัวนี้สีขาวตัวคิ้วซุ้มล้อเดิมนะคะตรงเก็บด้านข้างก็มีสภาพใหม่นะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็จะไม่มีรอยสะเก็ดหินหรือรอยถลอกหรือคราบเลยนะคะท่านผู้ชมนะเดิมทั้งหมดแต่ถามว่าจ้าจ๋าคันนี้มีการเก็บงานสีมาไหมนี่คันนี้ต้องมีถามแน่นอนจ้าจ๋าขอบอกเลยนะไม่โกหกนะก็อาจจะมีบ้างค่ะคุณลูกค้าเป็นเฉพาะบางจุดอย่างเช่นจุดไหนที่มันเป็นสะเก็ดหินหรือรอยถลอกรอยขูดที่มันกินเนื้อสีเราเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำเองนะ เราเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วแต่เรื่องโครงสร้างเดิมนะคะ เพราะว่าจ๊ะจ๋าจะขายรถเกรด A เกรดเดียวจะไม่มีชนหนักมานะคะ ให้ตรงนี้ตรงเข้าใจตรงกัน และมีการตรวจสอบ inspector ให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเก๋งกระบะหรือรุ่นไหนก็ตามที่เป็นรถของเพชรยนต์นะคะมาดูคิ้วซุ้มล้อความเดิมกันดีกว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีนะคะ ตัวล้อเนี่ยของ Caliber เนี่ยเขาจะได้เป็นล้ออลลอย two-tone นะคะ ปัดเงาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าได้รถสวยนะได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยนะคะคันนี้นะ เดิมค่ะกระจกเป็นโครเมียมนะคะ คือตัว V เนี่ยเขาจะให้กล้องมองสามหกสิบ องศานะคะท่านผู้ชมนะคะ Smart Entry มีให้ตรงนี้อ่ะตรงนี้เลยนะคะ มาดูภายใน นี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าเป็นตัว Black Edition ถึงจะได้เป็นเบาะหนังนะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ โครงสร้างค่ะเสา A สำคัญนะคะ คุณผู้ชมค่ะน้องจ๋าให้ดูนะคะ คร่าวๆ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้เห็นในส่วนของตัวลิงก์นะคะรถที่รู้จ้าจ๋าตรวจให้ขอจ้าจ๋าส่งให้ดูได้เลยนะคะแอร์และแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้ก็มอง สามร้อยหกสิบ องศาหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยนะคะบอกทิศทางนะแล้วก็ปรับแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะมี Apple CarPlay มี Apple CarPlay มีแล้วนะคะ Apple CarPlay มีแล้ว แล้วก็มี Navigator นะคะ ครบเลยนะคะสำหรับออปชันนะคะถ้าพูดถึงว่ารถใช้งานนะราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเทียบกับรถเก๋งก็คือราคาถูกกว่าเก๋งอีกนะคะท่านผู้ชมนะคะยังได้รถเกียร์ออโต้และเป็นกระบะนะคะ ไว้ใช้งานหากินต่อยอดโดยเฉพาะลูกค้าที่ชอบบรรทุกหนักนะคะ สายแบกสายสายแกร่งนะพี่นาวราเขาตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน บอกเลยใครที่เคยใช้นะคะ จะติดใจจะไม่ผิดหวังจะหลงรักรถแบรนด์รองของประเทศไทยเราแน่นอนสำหรับนาวาร่านะ ดูล้อแม็กด้านหลังนะคะท่านผู้ชมก็ไม่มีรอยเบียดนะคะ ไฟท้ายสวยนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายตุดเป็ดนะเนี่ยสภาพเดิมมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวไฟเนี่ยนะคะอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ในกันชนท้ายนะคะ อยู่ในสภาพที่ไม่มีชนถอยนะ ถอยชนนะกล้องถอยใช้งานได้ปกติเด้อได้นะคะอ่ะนี่ liner นะคะ เดี๋ยวน้อยจะทำความสะอาดให้มาอีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมนะคะ ก็ให้ดูได้เลยว่ารถที่น้อยจ๋าให้ดูเนี่ยสวยสวยจึ้งนะคะ สวยพร้อมที่จะส่งมอบพร้อมที่จะไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ ทุกคนนะคะดีรถสวยบอกเลยนึกถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ มีที่ขายทุกแบรนด์น้องจ๋าไม่ได้ขายแค่กระบะนะ แต่ เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าก็สามารถถามเป็นแบรนด์อื่นรุ่นอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้นั่งนะคะ เพียงแต่ว่าช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องหลักของน้องจ๊ะจ๋าซึ่งจะมีเฉพาะกระบะเลยนะคะใหญ่ใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานหรือสัตว์เพชรยนต์เนี่ยนะก็จะเห็นหน้าตาน้องจ๋าบ้างน้องจ๋าก็อยู่นานมาแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ทำสื่อนะคะออกไปนะท่านผู้ชมได้ชมกับรถสวยๆของน้องจ๊ะจ๋าวันนี้ดูนะคะแผงประตูนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะนะคะ แผงประตูหรือว่าตัวกระจกเนี่ยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวแผงประตูฝั่งคนขับนะ นะคะรอยตัวน็อตต่างๆคุณผู้ชมนะคะดูได้เลยว่าคุณลูกค้าได้สวยดีแน่นอนนะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะเพราะกระพวงมาลัย multifunction สภาพถือว่าเด็ดถือว่าเนียนนะคะเบาะนะตรงนี้มัน นะมันนิดนึงนะเบาะแก้มขวานะจ๊ะจ๋ายัดฟองน้ำเย็บเปลี่ยนใหม่ นี่บอกเลยนะคะตรงไหนแก้ไขให้ได้น้องจ๊ะจ๋าแก้ไขให้คุณลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าเป็น เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์นะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยน้องจ๊ะจ๋า งานให้นู่นนี่นั่นนะคะบอกเลยว่าเรามีการปรับสภาพเตรียมความพร้อมให้ลูกค้าหนึ่งรอบแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องเกรงใจน้องจ๊ะจ๋าอยากดังไหนคอมเมนต์มาน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะสำหรับคันนี้ท่านผู้ชมถ้าสนใจอยากได้แคปทักเข้ามาโทรหาได้เลยว่าพี่ดูคลิปนี้มานะคะพี่เป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ามานานติดตามมานานแล้วนะคะถ้าอยาก รีบโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะสำหรับคันนี้เนาะฝาครอบเครื่องนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะเนี่ยเขาก็ถอดไปแล้วเปิดให้ดูเลยนี่นะคะอันนี้คือเขาถอดออกเนาะเดี๋ยวจะใส่ให้นะคะฝาครอบเครื่องเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ถอดออกให้ชมเลยนี่ว่า เครื่องยนต์เนี่ยนะคะไม่มีการแปลงมาแน่นอนนะคะแล้วก็เครื่องยนต์สภาพสดสภาพสวยนะว่าไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอยู่แล้วนะคะเครื่องยนต์คันนี้ถือว่าสดมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะถือว่าสดมากเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะรถไม่มีชนแน่นอนนะคะสภาพเดิมนะคะน็อตโครงสร้างนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะอันนี้ก็คือให้ชมว่าคันหน้าไม่มีชนแต่ว่าคันนี้เนี่ยบอกเหมือนที่จ๋าบอกต้นคลิปก็คือคันนี้เนี่ยก็จะมีเก็บงานสีมาบ้างนะคะงานสีตรงไหนจ้าจ๋านะคะแต่คันตรงนี้ไม่มีเก็บนะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีชนแต่เก็บงานสีก็คือฝากระโปรงนะคันนี้จ้าจ๋าเขาบอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีการถอดมาบ้างนะ ค่ะนะคะก็รายละเอียดประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะแต่ว่าฉนวนกันความร้อนยังอยู่ครบ แล้วก็สภาพสวยสมบูรณ์แบบอยู่เหมือนเดิมนะคะฝากระโปรงเนี่ยเดิมนะคะแต่อาจจะมีรอยถอดที่ต้องเก็บงานสีอ่ะทำไมจะเชื่อได้ยังไงคุณลูกค้าก็ดูนะคะตรงคานด้านหน้าเนาะอันนี้ดูฝากระโปรงเลยเขาเก็บงานสีบางทีมันโดนสะเก็ดหินที่ผ่านมาเจ้าของเดิมเขาเก็บมาแต่คานหน้าไม่มีชนค่ะดูคานแขนซ้ายนะคะถ้าตรงนี้ไม่เบี้ยวนะคะก็ไม่มีรอยชนหนักนะคะท่านผู้ชมนะคานด้านหน้าตรงชัดเจนยึดน็อตยึดนะคะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะนี่น็อตแก้มน็อต คาแขนขวาสภาพเดิมนะคะอยู่สภาพโครงเดิมนะคะคานหน้าชิ้นส่วนด้านหน้าเดิมนะคะก็เหมือนที่อาจ๋าบอกก็คือการรีวิวรถของน้องจ๋าก็คือตรงไปตรงมานะคะท่านผู้ชมไม่มีเหตุผลที่น้องจ๋าจะโกหกลูกค้าเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชายคุณพี่ๆนะคะก็จะดูรถมือสองเป็นแต่เรื่องโครงสร้างเรามีการรับประกันแน่นอนเพราะว่าเราขายรถมือสองแต่เราได้เกรด เอ นะคะไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว พี่สี่ประตูกันบ้างนะคะอ่ะขอไปไวๆเลยนะคะสำหรับสี่ประตูนะคะคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นตัว สองจุดห้า Black Edition ซึ่ง เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะสำหรับน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของน้องจ๋านะจะชื่นชอบในตัวของนาวาร่านะคะ ทุกคนนะ แล้วรถนาวาร่าสี่ประตูถ้าเป็นรถหน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ ก็จะเป็นรถหน่วยงานที่ไม่น้อยนะคะ ดูพวงมาลัยนะคะคันนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction เบาะนะคะคันนี้ไม่ได้แก้ไขแล้วนะคะ คุณลูกค้าคันนี้คือพร้อมปล่อยได้แล้วนะคะ แต่คันขาวเมื่อกี้ก็อาจจะได้แก้ไขเบาะให้อยู่นะ พวงมาลัยสวยสดเดิมนะคะ ออปชั่นเยอะอยู่แล้วใครที่เป็นสาวกนาวาร่าเนี่ยก็คือเรื่องออปชั่นน้องจ๋าไม่ได้อธิบายอะไรเยอะเลย เพียงแค่รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันสวยเดิมจริงไหมนะคะน็อตมันมีถอดมันมีแกะหรือเปล่านะ แล้วก็แผงประตูสดสวยจริงหรือเปล่าจ้าจ๋าอะไรประมาณนี้นะคะ จะบอกได้เลยว่าตรงปกแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ของน้องจ้าจ๋าใครที่มาเห็นรถแล้วนะคะ รับรองว่าตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะ ตัวเบาะแถวกลางเบาะสภาพสวยนะคะ สภาพไม่มีล้มนะคะ ตัวเบาะกระเป๋าจิงโจ้อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบมาก นะคะน็อตโครงสร้างนะคะคานเสาบีนะคะ ฝั่งขวาก็อยู่ในสภาพเด็ดสภาพเดิมสวยจริงเหมือนกันค่ะนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพสดใหม่นะคะ ตัว สติกเกอร์คำว่า Black Edition ก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะท่านผู้ชมนะ ค่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ แล้วก็มาพร้อมโลโก้ตัว E แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูในส่วนของกันชนด้านท้ายนะคะ ว่าไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ตัวโลโก้สติกเกอร์คำว่า Black Edition เนี่ยก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากนะคะ ดูคิ้วนะคะ คุณผู้ชมนะ ตัวล้อแม็กก็สวยนะแม็กปัดเงาไม่ใหม่ทุกคนนะเพราะไม่สี่หมื่นเท่านั้นเองนะคะ รีบคว้าเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมแล้วนะคะ อีกคันเขาเอาไปแล้วนะ เมื่อกี้จอดข้างคันเขาเอาไปแล้วนะคะ ทุกคนนะเนี่ยถ้าน้องจ๊ะจ๋าต้องรีบรีวิวนะ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยจะไม่ทันรถไม่หลักหมื่นนะคะคันนี้นะคะ เดิมแน่นอนมาแล้วรถไม่ตรงปกไม่ต้องจองค่ะ แต่ถ้าจองเข้ามาแล้วมาดูรถตัวจริงได้ ถ้าไม่ชอบจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินนะคะ ตัวแอร์ด้วยแอร์ออโต้คอนโซลด้านหน้าสวยสดใหม่นะคะ ทุกคนนะ อันนี้คือสดจริง ๆนะคะ ไม่น้อยจริง ๆ ถ้าใครเคยเป็นลูกค้าของน้องจ๊ะจ๋าสามารถเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะคะ ว่านาวาร่าที่ลูกค้าซื้อไปกับจ๊ะจ๋าเนี่ยตรงปกเหมือนที่จ๊ะจ๋ารีวิวหรือไม่นะคะ บอกเลยว่าท่านผู้ชมทุกคนไม่มีผิดหวังแน่นอนได้รถสวยกับจ๊ะจ๋าไปใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนตัวของตัวเครื่องยนต์นะ เดี๋ยว ก่อนจะไปดูเครื่องยนต์มาดูไฟหน้าก่อนนะเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆใสๆเนาะนี่ให้ชมก่อน เดี๋ยวจะหาว่าน้องจ๋ามาให้ชมนะคะอ่านี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ทุกคนสดจริงนะคะ คือถ้าเป็นของจริงของดีนะคะน้องจ๋าเนี่ยบอกเลยว่าต่อให้ เอฟ ซี แค่เห็นภาพหน้าปกนะ บางทีก็กดเข้ามาดูคลิปไม่จบโอนจองเลยก็มีนะคะ หรือว่าบางทีก็ดูรีวิวแล้วดูรีวิวอีก <coughs> นะคะ เพื่อความมั่นใจนะ ดูได้เลยค่ะลูกค้ากดดูรีวิวซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เลยนะคะ จะได้เห็นความสวยความเดิมของตัวรถ หรืออยากจะให้เป็นวิธีที่แบบว่าชัดเจนเลยวิดีโอคอลหาจ๊ะจ๋าได้เลย เพราะว่าเบอร์โทรจ๊ะจ๋าสามารถ add ไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์คันนี้ไมล์สี่หมื่นกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนตัวของฝาครอบเครื่องนะคะท่านผู้ชมนะฝาครอบเครื่องนะคะคานด้านหน้าสภาพเดิมสภาพสวยนะคะคานตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสภาพโครงสร้างเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวน็อตเนี่ยนะคะตัวแก้มนี้นะคะก็คือไม่มีรอยถอดนะคะตัวสีนี้เดิมนะคะทุกคนแล้วก็น็อตคันนี้ <coughs> ไม่มีถอดนะ ไม่มีถอดค่ะท่านผู้ชมน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ถือว่าสดว่าสวยว่าใหม่มากนะคะคันนี้ไม่สี่หมื่นนะคะนี่เห็นไหมคะเครื่องยนต์สดสวยจึ้งนะคะไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะทุกคนนะรีบจองคว้าด่วนเลยนะคะไม่หลักหมื่นน้องจ้าจ๋ามีไม่เยอะแล้วก็ไปไวแน่นอนค่ะนะคะตัวฝาหม้อน้ำไม่มีโกงนะคะแบตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมนะคะแบตเตอรี่สวยๆเดิมๆนะคะปั๊ม เอ บี เอส สภาพใหม่สภาพสดสภาพสวยนะคะรวมไปถึงสภาพเครื่องยนต์ที่ดูใหม่มากนะคะท่านผู้ชมนะคะสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้รถอยู่ที่เพชรยนต์ค่ะมาหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะแต่ตอนนี้จ้าจ๋ารีวิวอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะน้องจ้าจ๋าสามารถขายรถได้ทั้งสามสาขาเกือบพันคันเพราะฉะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้องจ๋านะคะติดตามน้องจ้าจ๋ามาแล้วก็ให้น้องจ๋าดูแลได้เลยนะคะเพราะว่าน้องจ๋าดูแลเคสเองไม่ว่าจะเป็นการสแกนเคสไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบหรือว่าดูแลบริการหลังการขายนะคะภาษีพรบพร้อมทุกอย่างครบนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมสนใจรีบโทรหาจ้าจ๋านะคะรับรองว่าได้รถสวยคุณภาพแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะเอกสารให้ได้แล้วนะ สวยมากคันนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ